สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Collective Energy นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานรวมที่ส่งมาหาเราแล้วเขาอยากจะให้เราได้สื่อสารผ่านคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้รู้สึกเหมือนเป็นบุรุษไปรษณีย์นิดนึงค่ะ มีคนอยากส่งข้อความมาหาเยอะเลย วันนี้เป็นในหัวข้อ ถ้าเธอจะไปฉันก็อยากบอกเธอก่อนที่เธอจะไปว่านะคะ ไม่รู้ว่าอะไรนะเขาพยายามจะส่งมาบอกเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า บางทีบางคนนะที่มาดูอันเนี้ยค่ะ อาจจะกำลังตัดสินใจว่าจะไปจากคนนี้แล้วนะคะ จากคนที่เขาส่ง vibration มาเนี่ยค่ะ เขาก็เลยมีอะไรอยากจะบอก ก่อนที่คุณจะตัดสินใจไปเนาะทีนี้มาดูนะคะว่า สิ่งที่เขา อยากจะบอกมันคืออะไรเนาะ โอเค The Lovers ค่ะ Choose what you love most ค่ะ แล้วก็ The Magician Make it happen มีอะไรอีกนะ ทางขวามือไม่ต้องตกใจนะ อันนั้นพระจันทร์ค่ะ เอาพระจันทร์มาสักหน่อย เขาอยากบอกอะไรคุณอีก สองใบเลย Two of Swords ค่ะ Bury Head in the Sand แล้วก็คำว่า Eight of Wands ค่ะ Suddenly Reach Out ค่ะ มีความรู้สึกว่า เขาเนี่ย เหมือนกับ ที่ผ่านมาค่ะ เขารู้สึกว่า เขารักคุณนะคะ เขารักคุณ แต่ว่า ในท้ายที่ คือเหมือนแบบ ในท้ายที่สุดแล้วคุณ ถ้ามันน่าจะมีเหตุการณ์ที่ต้องเลือกก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าจะซ้ายจะขวาหรือจะยังไง อาจจะเป็นตัวเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็น lovers เนาะ ก็คือ มันเหมือนเราสุดท้ายเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เรารักมากที่สุด หรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา หรือตัวของเขาเองนะคะ แล้วทีเนี้ยสุดท้ายแล้วมันไอ้ที่ต้องลังเลตัดสินใจเนี่ย มันก็ต้องทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เนาะ แต่ว่า เขาก็มีความรู้สึกนะว่าเขาอยากจะติดต่อคุณมา อยากจะเหมือนแบบ เป็นไปได้ไหมก่อนจะ จากกันไปอะค่ะ ขอให้ได้พูดคุย ขอให้ได้ติดต่อกันสักนิดนึงก็ยังดีประมาณนี้เนาะ มีอะไรอยากจะบอกอีก คนจะไปก็ต้องไปอะนะคะ มาดูซิเขาจะบอกอะไรอีก ถ้าสุดท้ายแล้วเราสองคนไม่ได้ไปต่อ สิ่งที่เขาอยากจะบอก ก่อนจะไปคืออะไร สิ่งที่เขาพยายามอยากจะบอก ก็คือ โอเค โอ้โห เขาบอกว่า เหมือนกับ สุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาก็อยากให้เรื่องราวทั้งหมดนี้เนาะที่มันยืดเยื้อยาวนานน่ะค่ะเขาเหมือนเขาขออวยพรน่ะค่ะขอให้คุณน่ะได้มีความสุขในชีวิตแบบนั้นจริงๆสักทีสิ ความวาดฝันความสุขที่คุณอยากจะมีอะค่ะความแบบ ultimate happiness เนาะ10ถ้วยมันเป็น ultimate happiness คือความสุข อันสูงสุดอะ บางคนอาจจะเคยคิดอยากมีครอบครัวบางคนอาจอยากจะเคยคิดว่าอยากมีแฟนที่มั่นคงมีความมั่นใจมีความสุขอะค่ะเขาก็รู้สึกว่า เออ เราไปกันถึงตรงนั้นไม่ได้ก็ขอให้คุณน่ะมีความสุขในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่ มันเหมือนกับ คุณคิดมาดีแล้วอะค่ะหรือว่าเรื่องเนี้ยมันได้ผ่านกระบวนการคิดได้มีการปรึกษาคนที่ไว้ใจคนที่มีความรู้หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะหรือว่าถ้าเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยคือคุณได้มีการเชื่อมต่อกับเบื้องบนน่ะค่ะว่าสิ่งคือเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ตัดสินใจดีแล้วอะค่ะตัดสินใจดีแล้วแล้วเขาก็เชื่อว่านี่ก็คือสิ่งที่คุณพิจารณาดีแล้วเขาพิจารณาดีแล้วเรื่องราวมันคงต้องเป็นแบบนี้แหละเพราะว่า สิ่งต่างๆเกิดขึ้นน่ะค่ะเขาไม่โกรธเลยเขาไม่รู้สึกแบบ จะบอกว่าไม่เสียใจก็ไม่ใช่นะมันเหมือนกับ ในวันหนึ่งอะค่ะเขาจะผ่านพ้นความรู้สึกที่มันทุกข์ทรมานแบบเนี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาที่เดินจากไปหรือจะเป็นตัวคุณเองที่จะเดินจากไปอะนะคะ มันทรมานนะเอาจริงๆแล้วมันทรมานแต่เขาเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี้ยมันต่างเป็นบทเรียนให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้และได้กลับเข้ามาถามใจตัวเองจริงๆสักทีอะค่ะถ้ามันเขาก็เหมือนขอบคุณนะที่แบบ เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นแล้วทำให้เขาได้เติบโตทำให้คุณได้เติบโตทำให้เขาได้มาถามใจตัวเองว่าจริงๆแล้วในเรื่องของความรักหรือว่าในตัวตนในตัวของเขาเองเนี่ย มันคืออะไรอะค่ะ เนาะมันลึกมันล้ำลึกมากไปกว่าความต้องการพื้นฐานมันเป็นความต้องการถึงภายในจิตใจของตัวเองอะค่ะ เขาก็เหมือนแบบ เขาค่อนข้าง positive นะคะ เขาค่อนข้าง positive หรือว่าถ้าคุณบอกว่าแต่ก่อนมันไม่เห็นคิดได้เลยแบบนี้เลยแต่ว่าตอนเนี้ยค่ะหลังจากที่เขาได้ไปพิจารณาตัวเองได้กลับไป ตระหนักรู้อะไรหลายๆอย่างอะค่ะทำให้เขาอะได้เข้าใจในจุดนั้นได้มากขึ้นเนาะ มีงูตรงนี้ค่ะ จริงๆงูมันก็แปลว่าความรู้ปัญญาด้วยเหมือนกันนะ แต่เหมือนแบบ ตัวเขาเองก็อาจจะจับเจอแล้วอะค่ะว่า อ๋อ สิ่งนี้นะ มันคืออะไร ตะเกียงเนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับ มันเหมือนเป็นความหวังอะค่ะ และไอ้ความหวังเนี้ยมันส่องเข้าไปในใจของเขาอะค่ะ คือเขาก็มองไปที่ความหวัง มองไปที่ตัวใจของเขาด้วยเช่นกัน ทำให้เขาได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากนะคะ ในช่วงที่จะต้องตัดสินใจจะซ้ายหรือจะขวาในชีวิตเนี่ยค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ มันทำให้เขาเนี่ยได้มีการปรับมุมมองในหลายๆอย่างนะ เขาก็จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยก็ได้ค่ะ เปลี่ยนมุมมองของชีวิต รวมถึงตัวคุณเองด้วยค่ะ เขาก็คาดหวังนะ เขาเรียกว่าไง เขาก็หวังว่าคุณก็คงจะรู้สึก ได้เติบโตได้เรียนรู้ไปกับเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วใต้สำรับก็คือ <sighs> เดทเนาะ เขาก็เหมือนแบบ มันเศร้าแหละ มันทรมานแหละ มันเจ็บแหละ แต่ว่า เขาเชื่อว่า ความตายเนี้ยค่ะ มันเป็นความตายที่ชั่วคราวอะค่ะ มันคือการสิ้นสุดลง แล้วมันสิ้นสุดลงเพื่อที่จะต้องได้เกิดใหม่อะค่ะ มันมีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเห็นไหม ความตายทุกความตายมันเจ็บปวดค่ะ แต่ความตายบนโลกนี้อะ ที่แท้จริงมันไม่มีเขารู้อันนั้นดีค่ะ คือเราตายจากจุดหนึ่งเพื่อที่จะไปเกิดอีกจุดใหม่อะค่ะ แต่เพียงแต่ว่ากว่าเราจะทำใจกับความตายความสูญเสียนั้นได้มันอาจต้องใช้เวลานิดนึง เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เสียใจว่ามีคนอื่นตายหรือว่าไม่ ทำไมทุกคนต้องตายหมด แต่สุดท้าย มันก็เหมือนกับเขาว่าทำไมทุกอย่างมันต้องมีความสูญเสีย แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า มันจำเป็นต้องจบลงแบบนี้แหละ เพื่อให้เราได้เกิดใหม่ ในจุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใต้เดทเห็นไหม ใต้เดทเป็น Page of Pentacles ค่ะ เขาเชื่อว่าหลังจากที่เขาได้จบสิ้นตรงนี้ค่ะ เขาก็จะได้เหมือนแบบเริ่มใหม่กับชีวิตอย่างช้าๆนะ ต่อไปเขาจะเริ่มชีวิตอย่างช้าๆ อย่างระมัดระวัง แต่ว่ามันไม่ใช่การจบ เขาเรียกไง ไม่ใช่การเริ่มต้นแบบความกลัวค่ะ เขารู้สึกว่าเขาจะแบบ slow but sure มันแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปก็แล้วกันกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น มันไม่ใช่ว่าเขาจะต้องหาความสัมพันธ์ใหม่นะ แต่อาจจะหมายถึงการ เริ่มใหม่กับชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เมื่อไม่มีคุณเนาะ โอเค สุดท้าย ข้อความที่เขาอยากบอกนะคะ ถึงใครก็ไม่รู้ที่พยายามจะสื่อสารมาหาเรานะคะ ดิฉันก็ได้ทำให้คุณแล้วนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณค่ะ มาสิ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ ก่อนที่เราจะต้องจากกันไปนะคะ โอเค เขาบอกว่า เด็กน้อยภายในตัวฉันเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึก ไม่มั่นคง แล้วก็รู้สึกว่าฉันดีไม่พอเสมอเลย นี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่คุณเจอนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาทำเท่าไหร่เขารู้สึกว่าเขาดีไม่พอสักทีอะค่ะ หรือรู้สึกว่า เด็กมันมีเด็กน้อยภายในตัวเขาอะค่ะ ที่มันเหมือนกับ ทำไมไม่รู้อะเขาทำดีทุกอย่างคุณก็พยายามบอกเขาคุณดีแล้วดีแล้วแบบเธอทำดีแล้ว แต่เขายังรู้สึกว่าไม่เขาต้องทำอีกแต่ต้องทำอีกเงี้ยค่ะ อันนี้มันเกิดจาก inner child เขาเด็กน้อยภายในตัวเขาอะค่ะ ที่เป็นคนที่ทำให้ มันรู้สึกดีไม่พอแล้วมันก็เลยกระทบกับความสัมพันธ์เนาะอ่ะมีอะไรอีก เขาบอกว่า I just feel so unclear so I don't know what to do เขาบอกว่าตอนนี้ฉันไม่รู้ฉันแบบไม่ชัดเจนอะไรในชีวิตเลยอะค่ะ ฉันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เขาก็เลยเหมือนหายไปหยุดหายไป นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมหายไป เพราะเขาไม่รู้จะทำยังไง ไม่เคลียร์กับตัวเองเลย แล้วก็ I keep feeding my ego despite knowing the outcome ที่เขาอะพยายามที่จะเหมือน feed ego ตัวเองอะค่ะ ความจริง ego อะเขาดีนะ แต่ว่าถ้ามากคือ ego เขามีเพื่อแบบ motivate เราแบบกระตุ้นให้เราได้ทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่าบางส่วนถ้ามันมากเกินไป มันก็คือกลายเป็นปกป้องตัวเอง เพราะ ego เขาต้องช่วยปกป้องเราอะค่ะ โดยปกติแล้ว แต่เนี่ยเขาจะแบบ feed ego เขาเพราะว่าลึกๆเขากลัวอะไรบางอย่างอะค่ะ เขาบอกว่าเขาทำไปแล้วเขาก็รู้นะว่าผลมันจะเป็นยังไง แต่เขาก็ยังทำ อย่างนั้นอยู่เนาะ แต่อย่างที่เราบอกอะค่ะว่าเขาพื้นฐานเขาอยู่ด้วยความกลัวมันเลยทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันดูแบบ ทำทำไม <laughs> แบบไม่สมเหตุสมผลเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ I feel a very strong connection with you เขาบอกว่าเขาก็ยังรู้สึกที่มีแบบ connection ความเชื่อมต่อของเขากับคุณมันยังแบบมันยังเต็มที่ยังแข็งแรงอยู่เลยอะแต่ทำไงได้มันต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อันนี้ I have so much to say to you เขาบอกว่าเขามีถึงได้บอกอะใบแรกอะเซตแรกอะบอกว่าเขาอยากจะติดต่อคุณมากเลยนะอยากจะพูดคุยกับคุณมากเพราะเขามีอะไรหลายอย่างที่อยากจะเล่าให้คุณฟังแต่ไม่รู้ว่าคุณจะไปต่อคุณจะฟังเขาหรือเปล่าอะเนาะอ่ะใบสุดท้าย I just want to be alone right now <laughs> เขาจะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะ ก็จะบอกว่าฉันอยากอยู่คนเดียวตอนนี้นะคะตอนณเวลาเนี้ยเขาอยากจะขออยู่คนเดียวขอคิดอะไรหลาย ๆ อย่างก่อน แต่ก็อยากพูดคุยนะ แต่ก็แบบ อยู่คนเดียวก่อน ไม่กล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ส่ง energy มาเนาะ <laughs> โอเค ทีนี้มาถามว่าแล้วตัวคุณต้องทำยังไงกับเคสนี้นะคะ กับคนที่เขา ส่งความรู้สึกนี้มา อะไรดีนะ สักครู่นะคะ อ่ะ หยิบเลยแล้วกัน หยิบเลยแล้วกัน เป็นใบนี้ค่ะ Unconditional love ค่ะ The love between you and your person is eternal, not eternal, nothing and no one can take it away from you ค่ะ เขาบอกว่า คนเนี้ยค่ะ ถ้าคุณอยากจะรักเขาจริงๆนะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขอะค่ะ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขหมายถึง มันไม่มีเงื่อนไขอะ ไม่มีแม้กระทั่งสถานะ ไม่มีแม้กระทั่งว่าเขาจะเป็นใคร ไม่มีแม้กระทั่งว่าเขาเคยทำอะไร ผิดพลาดมาหรือเปล่า หรือว่าทำแย่ขนาดไหน ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขคือรักเขาอย่างนั้นอะรักไปเถอะ รักอย่างนั้นไปเลยอะค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไป เขาเรียกไง ไปคบหากับเขานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณบอกว่ามันไปต่อไม่ได้ คือไปต่อไม่ได้ แต่ความรักอะมันยังให้ได้ นึกออกไหมคะ อธิบายยากจัง <laughs> ความรักไม่มีเงื่อนไขนี่มันเราต้องเจอเองเนาะ เราถึงจะเข้าใจคำนี้ค่ะ อธิบายยังไงดี รักไม่มีเงื่อนไขอะค่ะ เราจะไม่ได้แบบ คาดหวังว่าเราจะได้คบหากับเขาอะค่ะ ถ้าสมมุติว่า คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไม่ไปต่อกับคนนี้เนาะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันคงไม่ได้แหละ ในแง่ของในหลายๆอย่างที่คุณก็พอจะทราบดีอะค่ะ สำหรับคนที่มาฟังคลิปนี้นะคะ แต่ว่าเรายังสามารถที่เรายังคงให้ความรักความเมตตาใช้คำว่าเมตตาดีกว่าค่ะ ความเมตตาความปรารถนาดีที่มีต่อกันนะคะ เรายังคงปรารถนาดีที่มีต่อกันได้เสมอ ความรักที่แท้ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอะ เราสามารถรักเขาได้แม้กระทั่งว่าเขาจะไปคบหาคนอื่นนะคะ เรายังคงส่งความปรารถนาให้ดีให้กับเขา เรายินดีที่เขา มันจะเป็นความยินดีที่เรายินดีอะ ที่เราเห็นเขามีความสุขอะค่ะ นั่นแค่นั้นเลย มันแค่นั้นเลยอะค่ะ แล้วเราไม่ต้องทำอะไรด้วย เราแค่ยินดีในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า แต่ก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอะ ถ้าเขาแบบ สมมติเขาเลือกผิดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เป็นฝ่าย support ได้ แต่ว่าเราจะไม่เหมือนแบบ ถ้าเขาเลือกทิศทางไหน มันเป็นชีวิตของเขาเนาะ ก็ให้เขาเลือกไป แต่เราก็เหมือนแบบ โอเค ถ้าเกิดเธอต้องการการ support จากเรา ก็คือเรายินดี เพราะเราปรารถนาดีต่อเธอ มันเป็นความรัก มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ซึ่งความรู้สึก ความ unconditional love ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ยค่ะ มันยั่งยืนกว่าความรักที่มันเต็มไปด้วย การครอบครองอะค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่า คนเนี้ยคุณก็ยังคงอยากจะคีปความสัมพันธ์ไว้ รู้สึกว่าเขาก็ยังเหมือนแบบคนเคยคบหากันน่ะ มันก็มีความสัมพันธ์ที่ดี มันเหมือนเป็นคนหนึ่งที่เราเคยรู้จักเป็นอย่างดีอะค่ะ คุณก็ยังอยากจะรู้จักเขาไว้เนาะ ฉะนั้นน่ะค่ะ ความรักแบบนี้ค่ะ มันยั่งยืน มันยั่งยืน แล้วมันถาวร และมันตลอดไปอะค่ะ ต่อให้คุณเกิดไปอีกชาติถัดไป ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าให้อภัยเขาได้ คุณรู้สึกว่าเป็นคุณให้ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขเนาะ ได้เนี่ย มันก็คือเหมือนไง มันก็ยังคงต่อเนื่องเป็นเพื่อนกันในชาติถัดๆ ในชาตินี้ชาติถัดๆไป มันจะเกื้อกูลต่อกันอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นความรักที่มันไม่ได้ปนด้วยกิเลส มันเป็นด้วยความแบบปรารถนาดีอะเนาะ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะครอบครองเขาอะค่ะ คุณอยากจะได้เขามาเป็นเจ้าของ หรือว่าคุณทำให้ตัวเองเดือดร้อน อันนี้สำคัญมากเลยนะ ถ้าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เรามักจะพูดเสมอว่า ถ้าเรารักตัวเองจริง เราจะต้องไม่พาตัวเราเองไปในที่ที่ทำให้เราร้องไห้นะคะ การรักไม่มีเงื่อนไขแปลว่าเราต้องรักตัวเองด้วยนะ รักตัวเองก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่ดันมีเงื่อนไขกับตัวเอง แล้วตัวเองร้องไห้เพราะความรักเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ unconditional love นะคะ อย่าสับสนกันนะ โอเค อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนนี้ ถ้าคุณคิดจะไปอย่างที่เขา ส่ง พลังงานมาหา ส่ง vibration มาตอนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณไลค์ คอมเมนต์ Subscribe นะคะ อันนี้เป็นข้อความที่เขาฝากมาบอกจ้า ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ